ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้อที่ 13 เนาะ ข้อที่ 13 นะครับ ก่อนเริ่มทำกันเหมือนเดิมเนาะ เราไปดูในส่วนของโน้ตก่อนนะครับ สิ่งที่น้องจะต้องรู้นะครับ ในการทำข้อ 13 คือข้อที่ 1 ครับ หาประธานแล้วก็กริยาครับ เหมือนเดิมเนาะ คือประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือว่า es ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s หรือว่า es ข้อที่ 2 นะครับ เรื่องของส่วนขยายครับ ให้น้องจำไว้นะครับว่าประธานตามด้วย prepo วลีเนี่ย ทั้งหมดนี้คือส่วนขยายนะครับ พี่เล้งทำการวงเล็บเปิดปิดไว้ให้น้องดูเนาะ แล้วก็ verb จะอยู่ด้านหลังนะครับคำว่า prepo เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น in on at of for about to from เป็นต้น จริงๆมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเนาะ แต่ในเบื้องต้นนะครับที่เจอบ่อยจะประมาณนี้ 3 จำไว้นะครับว่าหน้า and หลัง and โครงสร้างคู่ขนานครับ เช่น หน้าคำนาม หลังคำนาม หน้า ing หลังก็ต้อง ing หน้า adjective หลังก็ต้อง adjective หน้า adverb หลังก็ต้องเป็น adverb โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ งั้นเราลองไปทำข้อ 13 กันดูเนาะ ข้อที่ 13 ครับ major sources คำว่า major sources คำนี้ลงท้ายด้วย s ด้วยใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าประธานพหูพจน์ครับ ถัดไปเนาะ น้องเจอคำว่า of of คำนี้คือ prepo ให้น้องใส่วงเล็บเปิดไว้แบบนี้เลยครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อย แล้วก็ไปหา verb ครับ วงเล็บปิดตรงนี้เนาะ include คำนี้ครับ ก็คือ verb ประธานพหูพจน์ verb เป็นไงครับ s กับ es ไม่ต้องเติมนะครับ แสดงว่า include เนี่ยใช้ได้ครับ ตรงนี้เรียกว่าส่วนขยายนะ ดูจากไหนล่ะคำว่า of มันเป็น prepo ครับ ต่อไปก็สแกนไปเรื่อยเนาะ discharge of ดูไม่ออกเนาะไม่เป็นไรครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปเจอคำว่า and หน้า and หลัง and โครงสร้างคู่ขนานครับ สังเกตดูตรงนี้ทั้งหมดกับเทียบกับหน้า and ครับตรงนี้ แล้วก็สังเกตเครื่องหมายคอมมาตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายคอมมาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนคำว่า and เหมือนกันเนาะ แล้วก็สังเกตตรงนี้ครับ เปรียบเทียบเนาะ เมื่อน้องทำการสแกนดูแล้วครับ น้องจะเจอสิ่งที่แตกต่างก็คือคำว่า using สังเกตไหมว่าโครงสร้างหน้า and หลัง and มันต้องเหมือนกันครับ สังเกตคำว่าหลัง and เนาะ มันมีการเติม ing ไหมครับ หลัง and ไม่มีการเติม ing เลย แสดงว่าด้านหน้า and ก็ต้องไม่มีการเติม ing ครับ ดังนั้น using เนี่ยผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแก้ให้ถูกจะต้องเป็น use of โอเคเนาะ จะต้องไม่ลงท้ายด้วย ing นะครับถึงจะถูกเนาะ พี่เล้งเสริมให้อีกนิดนึงเนาะคำว่า population grew คำนี้ครับ มันไม่มีการเติม ing เลยถูกไหม ดังนั้นมันเลยไปอ้างอิงหลัง and ตรงนี้ได้ครับ ทั้งหมดหลัง and ตรงนี้ครับ ต้องไม่เติม ing ด้วยนะ โอเคไหม ดังนั้นด้านหน้านะครับ มีการเติม ing มันก็เลยผิดนั่นเองครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Error วันละข้อวันนี้เนาะ ขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ